สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็ได้รับพัสดุนะเป็นหัวบอนสีที่พี่เดือนสั่งไว้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ พี่เดือนได้มา หลายอยู่อะเนาะพี่เดือนก็เลยแบบผ่าไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เดือนก็จะเก็บนะคะ จะต้องเก็บไว้ทำวันหลังทำวันอื่นนะคะ พี่เดือนก็จะมีวิธีเก็บหัวบอนสีของพี่เดือนนะ ให้แบบเขายังดูสดดู เรียกอะไรดีล่ะดูแข็งแรงก็ได้เนาะดูสดดูแข็งแรง พร้อมที่เราจะนำไปผ่าหัวหรือว่าเอาไปปลูกได้ต่อนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าพี่เดือนทำยังไงเนาะ ก่อนอื่นนะคะ พี่เดือนได้หัวบอนสีมา มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเนี่ย บางหัวมันก็จะมีแบบ ตอนเขาขุดเหมือนกับว่ามันเป็นแผลบ้างอะไรบ้างเนาะแล้วเวลาเขาใส่เขาห่อพัสดุมาให้เราเนี่ย บางคนนะคะก็จะห่อกระดาษ บางคนก็จะใส่ถุงพลาสติกนะคะ มัดปากแล้วก็ใส่กล่องพัสดุมาให้เรา ถ้าใส่กระดาษห่อกระดาษเนี่ยก็จะดีหน่อยนะคะ เพราะว่าหัวบอนสีเขาจะแห้งๆหน่อย แต่ว่าถ้าใส่ถุงพลาสติกเนี่ย ตามธรรมชาติของพืชจะมีการคายน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหรือว่า ใบไม้อะไรพวกนี้มันจะมีการคายน้ำเพราะฉะนั้นในถุงเนี่ยมันจะชื้นนะคะ อากาศมันถ่ายเทออกไม่ได้มันจะชื้น พอชื้นเนี่ยก็จะทำให้หัวบอนสีของเราเนี่ยเกิดเชื้อราได้นะคะ มันจะมีเหมือนเชื้อรานะ พอพี่เดือนได้หัวบอนสีมาแบบนี้แล้วนะ พี่เดือนก็จะเอามาล้างทำความสะอาด พี่เดือนจะใช้แปรงเลยนะ แปรงซักผ้าเนี่ย ค่อยๆถูนะคะ ค่อยๆถูเอาที่แบบ เหมือนเนี่ยมันเป็นเมือกเมือกมันเป็นอะไรอะ เนี่ย ถ้าใครซื้อใครนั่นจะเห็นเนาะ เนี่ยพี่เดือนจะถูออกมันก็จะเป็นหัวเกลี้ยงๆแบบนี้นะ แล้วก็เอาแปรงเนี่ยนะคะ ปัดก็คือปัดขี้ดินขี้อะไรออก เห็นไหมคะเขาจะมีตาแตกเนี่ยเขาจะมีตาแตกนะ เราจะไม่ถูลงมาอย่างนี้นะคะ เราจะถูขึ้นไปทางเดียวแบบนี้ นี่ถูขึ้นไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆถูตรงบริเวณที่มันเป็นแผลเป็นอะไรที่เขาขูดตอนนี้นะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ ค่อยๆถูไปแบบนี้ นี่แค่นี้เองนะคะ แค่นี้หัวบอนสีเราก็สะอาดแล้วค่ะ เราก็ใส่ตะกร้าไว้ นี่ อ๋อสำหรับที่ใครที่แบบ เพิ่งลองทำยังไม่เคยทำนี่พี่เดือนแนะนำให้ใส่ถุงมือเลยนะ วิธีนี้นี่ต้องใส่ถุงมือเลยนะ เพราะพี่เดือนขอบอกว่า ถ้าใครไม่แพ้ก็ประมาณน้องๆหมามุ้ยแต่ถ้าลงใครแพ้นี่เลย สงสัยจะเป็นพี่ๆหมามุ้ยเลยนะ ล้างแบบนี้นะคะ ล้างไปให้หมดทุกหัวเลยเนี่ยล้างให้หมดทุกหัวเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปทำยังไง นี่นะคะท่านผู้ชมนี่พอพี่เดือนล้างเสร็จแล้วแบบนี้นะ พี่เดือนล้างให้สะอาดเสร็จแล้วแบบนี้นะโอเค พอเสร็จปุ๊บพี่เดือนก็จะใช้อันนี้เลยค่ะ เจ้าประจำของพี่เดือนเลยนะโอ้ใกล้หมดแล้วพี่เดือนจะใช้บ่อยเนาะอันนี้ สำหรับการผ่าหัวบอนสีหรือว่า ปลูกบอนหลายๆอย่างเนาะพี่เดือนก็จะใช้อยู่เหมือนกัน เสร็จอันนี้คือปูนแดงนะคะ หรือว่าคนแก่เขาใช้กินหมากปูนกินหมากบ้านนอกเราอะนะ แต่สมัยนี้ไม่ค่อยมีใครกินละ พี่เดือนก็จะใช้ปูนแดงละลายน้ำนะ ใช้พอประมาณนะละลายน้ำ ละลายน้ำเสร็จพอละลายน้ำเสร็จพี่เดือนก็จะเอาหัวบอนสีของพี่เดือนนั้นนะเทใส่ลงไปเลย นี่นะคะ แล้วก็แช่ไว้อย่างนี้ค่ะ ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ พอแช่ประมาณสัก 5-10 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเอาออกกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมพอเราแช่ไว้ประมาณ 10 นาที 15 นาทีเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ล้างขึ้นมาค่ะ เอาขึ้นมาจาก น้ำปูนนะคะ น้ำปูนใสตรงนี้ ส่วนน้ำปูนใสนี้เราก็ทิ้งไปโอเค เสร็จ แค่นี้นะคะ ก็เอามาวางผึ่งในร่มให้แห้งนะคะ วางผึ่งให้แห้งเลย นี่พี่เดือนก็จะใช้ตะกร้าขนมจีนอีกใบหนึ่งวางแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้วางไว้แบบนี้ นี่ค่ะ เพื่อเป็นการวางผึ่งให้ หัวบอนสีของเราแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำการ หมกกันค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมหัวบอนสีของพี่เดือน พี่เดือนก็วางผึ่งลมไว้ได้ระยะนึงแล้วนะ มันก็เริ่มแห้งแล้วแบบนี้นะ มันก็แห้งมาประมาณนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ พี่เดือนก็จะมาเตรียม กระถางนะคะ พี่เดือนก็เอากระดาษทิชชู่เปียกนะ นี่ใส่รองก้นเพื่อที่ว่าทรายของเราจะไม่ ลดเล็ดลอดออกไปนะ เสร็จแล้วพี่เดือนก็เอาทรายนะคะ นี่ทรายใส่ลงไปเลยนะ นี่เลยใช่แล้วค่ะ พี่เดือนจะเอา หัวบอนสีเนี่ยมาหมกทรายกันนะคะ วิธีนี้พี่เดือนก็ได้มาจากพี่เดือนเห็นแม่พี่เดือนเก็บกระชายเนาะ เวลาเราเขาไปซื้อกระชายมาจากตลาดเนี้ยมันเยอะๆนะ กินไม่ทันเนี้ยแม่พี่เดือนเขาก็จะมาหมกทรายไว้ มันก็จะอยู่ได้นานเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ พี่เดือนก็จะเอาหัวบอนสีพวกเนี้ยที่พี่เดือนผ่าไม่ทันเนาะเพราะว่าพี่เดือน นะเผลอไปสั่งมาเยอะเกิน เนี่ยก็จะเอาหัวบอนสีเนี่ยใส่ลงไปนะใส่ลงไป ใส่ลงไปในกระถางนะเรียงให้ทั่วๆ เสร็จปุ๊บ ก็เอาทรายหมกลงไปอีกนะ ก็เอาทรายหมกลงไป ใส่หมกลงไปให้เต็มเลยนะ แล้วส่วนที่เหลือก็เอาใส่เรียงลงไป ใส่วางๆลงไปนะ แค่นี้เองก็จะเป็นการเก็บหัวบอนสีของเราให้ได้อยู่นานๆเลยนะ เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ ใส่ลงไปให้ทั่วๆ แล้วก็ให้ทรายนี่มันชื้นๆหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับเวลาเรา มีหัวบอนสีแล้วเราผ่าไม่ทันทำไม่ทันนะเราก็จะเก็บไว้ในลักษณะนี้เหมือนกับเก็บหัวกระชายนะคะที่เราใช้ไม่ทันเงี้ย ก็จะเก็บได้นาน 2-3 อาทิตย์เลยนะก่อนที่เราจะเอาขึ้นมาผ่าหรือว่าเอามาปลูกเวลาเราเอาขึ้นมาผ่านะคะก็คือเราก็ขุดเอาหัวบอนสีขึ้นมาไปล้างน้ำนะคะไปล้างเอาทรายออกให้หมดแล้วก็มาทำการผ่าได้ปกติเหมือนกับเวลาเราจะผ่าหัวบอนสีทั่วๆไปปกตินะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็สามารถเก็บหัวบอนสีไว้ผ่าในวันหลังได้โดยที่ หัวเขาก็จะยังสดใหม่อยู่เสมอนะคะ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะสวัสดีค่ะ